เช้าที่ควรจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สงบ กลับเต็มไปด้วยเสียงแจ้งเตือน ข้อความถามซ้ำเดิมพุ่งเข้าไม่หยุด
โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว
บางคนติดฝน บางคนเลี้ยงลูก
ได้ได้เดี๋ยวจัดการให้ครับ
บางคนกำลังสอน และบางคนสายตาก็เป็นอุปสรรค
เราจะแก้ปัญหานี้ยังไง
ข้ามีเทคโนโลยีที่จะมาช่วยท่าน ข้ารู้ว่าท่านไม่ได้เหนื่อยที่ต้องสอนหนังสือ แต่ว่าเหนื่อยเพราะต้องตอบคำถามเดิมๆ ซ้ำๆ ข้าขอแนะนำเครื่องมือที่จะช่วยให้วิธีการสื่อสารเป็นระบบ Line Official Account ระบบตอบกลับอัตโนมัติ Auto Reply คำถามเดิมๆ ซ้ำๆ คุณครูไม่ต้องตอบเองอีกต่อไป Broadcast แจ้งข่าวแบบกลุ่ม ส่งข้อความครั้งเดียวถึงทุกคน
เทคโนโลยีไม่แทนครู แต่คืนเวลาให้ครู